สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักการเกษตร และผู้ที่ปลูกทุเรียนโดยเฉพาะ วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนอยู่ที่หมู่ห้าบ้านคลองพลูตำบลคลองพลูอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีครับ เพื่อมาติดตามผลของการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์ Worldplant Worldplant คาโตซานและผู้ที่มาวันนี้นะครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับนี่เกษตรกรแล้วก็ผู้ที่เป็นที่ปรึกษาเกษตรกรนะครับพร้อมทั้งหญิงเกษตรอยู่ที่นี่แล้วสวัสดีครับนี่ครับท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ลอยครับ
ครับ
ผมขออนุญาตเรียกชื่อเล่นก่อน
ครับ
บอกชื่อจริงนามสกุลจริงให้พี่น้องทั่วประเทศได้รู้หน่อยนะครับ
ครับ ผมชื่อนายละอวรชินาครับ อยู่ตำบลคลองพลู อำเภอเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรี
โอ้ครับพี่ลอยครับพี่ลอยมีที่ในการปลูกทุเรียนกี่ไร่ครับเนี่ย
ประมาณห้าหกไร่ครับ
เป็นพันธุ์อะไรครับทุเรียนที่ปลูก
หมอนทองครับ
จำนวนสักกี่ต้นครับห้าหกไร่
ผมปลูกที่มีลูกนี่หกสิบต้นครับ แต่ปลูกทั้งยังต้นเล็กอีก รวมแล้วก็ประมาณสองร้อยต้นนะครับ
อายุทุเรียนนี่โดยเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ
สี่ถึงห้าปีครับ
สี่ถึงห้าปีนะครับ
ครับ
ปลูกเมื่อปีไหนครับ
ปีห้าเก้ากรกฎาคมครับ
กรกฎาอ๋อ
อืม
นี่จะพอครบกรกฎาที่ถึงนี่ก็
ย่างเข้าปีที่ห้า ค่ะปีที่ห้าค่ะ
จะครบห้าปีแล้ว
ครับ
แล้วระหว่างนั้นนะครับห้าปีนะผลผลิตที่ว่าหกสิบต้นใช่ไหมครับ
ครับ
ออกนั่นนะมันออกครั้งแรกเมื่ออายุเท่าไหร่ครับ
ออกปีที่แล้วนี่ครับ กรกฎาปีที่แล้วนี่ก็ตัดไปมันมันแต่มันออกไม่ทุกต้นนะครับ ประมาณสักยี่สิบต้นเลยมั้งครับ ได้
ยี่สิบต้น
ได้ได้ตันหนึ่งแล้วมันก็ไม่ดกเท่าไหร่นะ ถ้ามันดกทุกต้นมันก็ได้เยอะแหละ
อืม
พี่ลอยอ่ะรู้จักคู่หูมหัศจรรย์คู่เนี้ยได้อย่างไร
ก็ดูในโทรศัพท์นะครับทางเฟซ
ล่ะ
ครับ ก็อยากดูราคาทุเรียนบ้างปลูกยังไงก็ทำกันยังไงเงี้ยนะครับก็
อืม
อ๋อ
ดูไป แล้วก็มาเจอคือว่ามันรัดอ่อนแล้วไม่ร่วง คู่หูมหัศจรรย์นี่ครับ
อา
เขาว่ารัดอ่อนแล้วไม่ร่วง
อืม
พอดูปุ๊บแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
เราก็เห็น
ครับ
แล้วเราติดต่อกลับไปยังไง
ผมก็เขามีมีเบอร์โทรไว้ในนั้นนะครับ
อ๋
ผมก็เลยต้องโทรไป
อา
อ
ถามเขาเจอ
<laughs> เจอผม
นี่ครับ
เอาเหรอฮะ
เขารับสาย
ไปเจอพี่กมล
ครับ
ครับ
ค่ะ
วันที่โทรไปนั้นนะเมื่อปีไหนฮะ
เอ่อ เมื่อปีที่แล้วครับ ลุงบอกว่าต้นแกไม่ค่อยดี แล้วก็เป็นยอดไม้กวาดก้านธูปทั้งแปลงเลย เพราะว่าดินเป็นดินก้นบ่อ เหมือนเหมือนกับว่า
ดินหิน
อ๋อเป็นหิน
ธาตุอาหารไม่ค่อยมีหรืออะไรประมาณเนี้ย
อ่า
คุยกันระยะหนึ่งแล้วก็ผมอาสาที่จะเข้ามาดู ว่าคู่หูเราจะช่วยอะไรได้บ้าง
อืม
มาดูก็กิ่งก้านสาขาของต้นน่ะมันน้อยใบน้อยมากครับ ตอนนั้นต้นที่กำลังจะตายของลุงก็มีใช้คู่หูเนี่ยร่วมกับยารายาแมลงแค่เท่านี้
อืม
เดี๋ยวต้นต้องฟื้น ปีแรกไม่ไม่ได้คิดจะเอาลูกนะลุงเนาะแค่จะฟื้นต้น
<chuckles>
แต่
อืม
อ๋อ
ปรากฏว่าได้ลูกด้วย
อืม
อืม
ไม่ได้งดน้ำด้วยแล้วไม่ได้ทำสารเลย
เหรอครับ
ครับ ที่ติดลูกได้ตันหนึ่งเนี่ยครับ
อ้าว
คือตอนนั้นก็น่าจะอายุประมาณสัก สอง ปีเนาะ ย่างใช่เปล่าคะ
อาอาประมาณประมาณสาม
สองปีกับสามปี
สองปีสามปี
ปี <chuckles>
ประมาณย่าง
ครับ
อา
คิดยังไงถึงไปเชื่อเขาให้พอเขามา
ก็ต้อง ลองดูแหละครับ ไม่ลองก็ไม่รู้ ชุดหนึ่งใช้ได้พันลิตร ฟื้นต้น ต้นไม่โทรม
หนึ่งชุดใช้น้ำพันลิตรถูกไหมครับ
ครับ
พ่นทั้งหมดสองร้อยต้นเลยเหรอ
พ่นไอ้ หกสิบ ต้นนี่ก่อนนะครับตอนอันนั้นเพิ่งปลูกครับ
หกสิบต้นก่อน
ตอนนั้น
อา
อ๋อ
เพิ่งปลูกอา
เพิ่งปลูก
นั้นเพิ่งปลูก
อาครับ
อือๆ
พ่นไปแล้วน่ะกี่วันถึงรู้ว่า
อืม
อืมถึง
ก็
มันฟื้นขึ้นมา
มั่นใจ
อืม
ก็ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อืม
ก็ใบมันดีครับ ใบมันใหญ่ ยาว
อืม
เขียวเข้ม
อืม
เหรอ
<chuckles> ครับ
อืม
อืม
มันก็ใช้ดีแหละครับ มันก็เลยใช้ต่อมาเรื่อยๆ ที่แรกก็ลองมาแค่ชุดเดียวมันพัน
ชุดเดียว
ชุดเดียวมันก็ใช้ได้ตั้งพันลิตร เพราะเรา เราฉีดได้ตั้ง ก็มันฉีดทิ้งแค่สองถังเองอ่า
ห้าถัง อ่าใช่
อ๋อ
แล้วฮะ
ก็มันใช้ได้เออพอใกล้จะหมดเราก็โทรเอาอีกเขาก็มาส่งให้
ฉีดแค่น้ำสี่ร้อย อืม
แล้วเราพ่นกี่วันครั้งตอนนั้นอ่ะ
เจ็ดวันฮะ เจ็ดถึงสิบวัน พอมันมีลูกเราก็พอนี่เข้าปีที่สองเราก็ใช้เต็มที่แล้ว
อืม
อืม
เพราะปีแรกมันก็ยังมีลูกแล้วนะ ถึงไม่มีทุกต้นแต่มันก็มีแล้วนะมันอายุมันก็ยังไม่ได้นะ
อา
แต่ว่ามันมีลูกมีดอกให้
แสดงว่าเขามีได้
ก็เลย
ใช่ไหม
อืมก็มี
ครับ
อา
ได้
แล้วรัดใบอ่อนด้วยเนาะ
ก็เลย
อ่า รัดใบอ่อนก็ยังมันยังไม่ร่วงอะนะ
อา
อ่า
อ่ามันก็เลยใช้ต่อ
อืม เลยของการทำสวนทุเรียน
รัดอ่อนนี่ลูกร่วงนะแต่คนไม่นานเลยลูกร่วงหมดเหลือน้อย
อืม
ครับ ปีนี้ก็รัดยังไงลุง รัดไม่หยุดใช่ไหม
มันก็มาเรื่อยๆนะยังมีเลยบางต้นยังยังยังเห็นรัดอ่อนอยู่เลยเนี่ย
<chuckles> นี่ก็ยังเห็นอยู่ค่ะ ใช่ๆ อา
อืม
แก่ไปมันก็รัดมาเรื่อย
แต่คือตอนนี้ ก็คือนาทีนี้ก็คือไม่ร่วงแล้ว เพราะลูกลูกคือเกือบตัดแล้ว
อ่า ไม่ร่วงแล้วลูกใหญ่
ใช่เปล่าคะ
อ่าใช่
กำลังจะตัดแล้ว
โอ้โหนี่ข้างหลังผมนี่แทบเมื่อกี้ไม่ได้เหลียวมาดูก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ อืม
พอมาดูนี่มันออกกับทุกกิ่งเลยเนี่ย
<chuckles>
ปกติอายุ สี่ห้า ปีนี่เป็นในอดีต คือเขาไม่ เขาไม่เอาลูกขนาดนี้เนาะ
อ่าไว้ไม่เกินยี่สิบลูกหรือสิบห้า
ใช่
สิบ
ลูก
ใช่ค่ะ
ห้าลูก
อืม
อันนี้อันนี้
อันนี้
สี่สิบ กว่าลูกค่ะ สี่สิบเอ็ด
สี่ปี
สี่สิบ
ใช่ค่ะ
นับแล้วครับเมื่อสักครู่สี่สิบกว่าลูก
อันนี้ย่างเข้าปีที่ห้า
<chuckles> นี่นะ
ทำไมถึงไปเยอะขนาดนี้
เพราะลงเขาต้องการแค่สองโลถึงหกโล
อืม
อ๋อ
ถ้าเราเอาไว้น้อย ลูกมันจะใหญ่กว่านี้นะ มันก็จะเป็นจัมโบ้
<chuckles> นี่ทางนี้ ทางนี้บอกว่า ถ้าเอาไว้น้อยมันจะเป็นไอ้เข้
อ่า ผมบอกว่าต้อง
เออ
อา
เอาไว้เยอะ ถ้าเอาไว้น้อยอ่ะ
อืม
มันจะเป็นเข้เป็นโบ้หมดเลย
ปีเนี้ยที่มันติดเนี่ย
ออกกี่ต้น
กี่ต้น
เออติด
ปีนี้เกือบทุกต้นนะครับ
มันไม่ติดแค่สองต้นเอง
สองต้น
ต้นที่กำลัง
อ๋อไม่ถึง
ติด
ฟื้น
อืม
ไอ้หกสิบต้นนะนะ
ค่ะ
ครับ
อ่า
ไม่ติดแค่สองต้น
แล้วก็รุ่นหลังก็ยังมีแค่นี้อีกนะเนี่ย
อ่า
อา
ยังมีตามมา
อ้าว
ให้มันมาเอาข้างหลัง
อีกครับ
มีหลานมีลูกมาตามมาอีก
อือ
อ่าใช่
มีหลานมาอีก
ใช่
ๆอา
เดี๋ยวก็มีเหลนอีกนะ
ใช่
ค่ะ
ถ้ามันสมบูรณ์มากอ่ะถูกไหมครับ
อืม
ใช่
ปีที่แล้วก่อนที่จะเจอ
ปีที่แล้วที่ได้เท่าไรนะ ได้ หนึ่ง ตัน
หนึ่งตัน
อืม
อา
ยี่สิบต้น
แล้วเราใช่ค่ะ
ตอนนั้นใช้เคมีอะไรมาก่อนล่วงหน้า
ผมก็ใช้เคมีทั่วไปนี่แหละครับ
อืม
อืมตามท้องตลาดเนาะ
ปุ๋ยสูตรตามท้องตลาด
ตอนนั้นใช้ต้นทุนเท่าไหร่
สูตรเสมอหลายหมื่นอยู่นะครับ
อืม
อืม
ประมาณสี่หมื่น
สี่หมื่น
อ่า
อืม
มันก็ซื้อบางทีก็ซื้อแม่ปุ๋ยมาผสมเองนะสูตรสิบแปด
อ๋อ
สี่สิบหก ศูนย์แล้วก็
ค่ะ อืม
สี่สิบหก ศูนย์ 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 หกสิบ
ก็คือก็คือ
อ่าใช่
อืม
ใช้เยอะเออ
โอ้โหใช้ทุก
หลายตัว
ใช้เยอะ
ทุกเรียกว่าสูตร
หลายตัว
อา
หลากหลายมากเนาะ
เออแล้วก็เอามาผสม
ค่ะ
มารวมกันผสมกัน
กันให้เอามารวม
อ๋อ
ให้เป็นสูตรเสมอนะ
อาๆ
อืม
สิบหกสิบหก
อ๋อ
สิบเจ็ด สิบเจ็ด
อา
อ่า
อ่ามันอย่างนั้น
อืม
หลังจากปีที่เจอคู่หูแล้วเนี่ยเจอ พี่กมลเนี่ยเราลดลงมาทั้งหมดเนี่ยที่ใช้เนี่ย
อา อา
ก็มันก็ใช้แต่ยาฆ่าแมลงเท่านั้นนะครับ
ใช้ก็น้อย
อืม
ก็ก็ตัวนี้
ด้วย อ่า
กับคู่หูถ้าก็ดูเดินดูแล้วก็ อยู่กับสวนแล้วก็ต้องเดินดูเกือบทุกวันนะ
ใช
อ๋อ
ตื่น่เช้ามาไม่ได้ไปไหนก็เดิน
ค่ะ
อืม
อา แล้วอย่างแมลงเนี่ย
ดูใบ
เมื่อก่อนที่ยังไม่ได้ใช้ของเรากับตอนเนี้ย แมลงมันหายไปไหมคะ หรือว่ามันมันน้อยลงหรือว่ายังคะ?
มันก็ น้อยลงครับน้อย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 
น้อยลงเนาะ
อ๋อ
ไม่มีมันก็ไม่เคยเจอเท่าไหร่นะ
เออ
อืม
นอกจากหน้าลมจริงๆมันจะมีพวกไรแดงแล้วก็
อ่า
อาๆมันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเนาะสภาพอากาศด้วย
ซื้อยามาผสม สภาพอากาศ อืม
ตามจัง
ปีนี้ผมสั่งไปสองหนแล้วมั้ง
เออ
ใช่ ปีนี้สั่งไว้แค่สองหนเอง
อา
สองหนเอง
โธ่ แปลว่าเมื่อก่อนสี่หมื่นนั่นน่ะวุ่นวายกับการจัดสรรสูตรมากเลย
เออ ใช่ๆ
ใช่ใช่
เพื่อให้ลงตัวกับสิ่งที่เราต้องการ
<laughs> เออ
<laughs>
ปัจจุบันนี้ไม่ต้องจัดสรรอะไรเลย
อืม
อือฮึ
ถึงลังยังอ่ะ ไม่ถึงลังเลยอ่ะ
อ่ายังไม่ถึง
เอามากสุดเลย
ยังไม่ถึง
ไม่ไ
จะให้ลัง
ลังครับ
ม่ถึงอ่าอ่า
หนึ่งก็ได้ยกให้ลังหนึ่ง
อ่ะให้ลังหนึ่งอ่ะ
อ่าเต็มที่กำลังหนึ่ง
<chuckles> ลังหนึ่ง
ลังหนึ่งต่อปีพี่ลอยนี่ไม่ใช่คนธรรมดา
อืม
<chuckles>
เป็นผู้ที่เล่นโซเชียล
ค่ะ
จนถือว่านี่ถือว่าเป็นการเราเรานึกว่าออกว่าเราเล่นแล้วมันมันเจอเจอของจริงเนี่ย
อืม
อืม
เราเราเราเคยดูอันอื่นมาก่อนไหม ลูกเคยเปิดให้ดูอันอื่นไหม
มันก็ ก็ดูไปเรื่อยแล้วครับก็
อืม
อันมันมาโดนอันนี้ก็ซื้อเออใช่
มาโดนรัดใบอ่อนเนี่ยเนาะ อืม
อืม
เพราะว่ารัดใบอ่อนแล้วลูกมันก็ไม่ร่วงไงนะ
อืม
อืม
ลูกถ้าขนาดนี้ถ้ารัดใบอ่อนโดยมากมัน
ไม่เหลือ
มันจะร่วง
จะร่วง
อาใช่
อืม
มันเป็นปัญหามายาวนานแล้วเนาะอายาวนานแล้ว
เออนานแล้วพอทีว่า
นี่
ค่ะ
แก่ไม่ตกนะหายาก
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ดูปีนี้แต่ปีนี้ก็ลงในเฟซกันร่วงกันเยอะนะ
อ่า
อ่าใช่ร่วง
อ๋อ แต่
ของ
ลูกขนาดนี้แต่รัดอ่อน
ที่นี่
ที่นี่เป็นไงบ้างครับ
ปีที่นี่ไม่เคยร่วงนะครับ
อืม
ถึงร่วงก็ร่วงน้อยเพราะเราไว้เยอะ
เออก็ยัง
นั่น
<laughs>
ยังได้แต่งตั้งหลายรอบนะลุงเนาะ
เออใช่
งั้น งั้นจริง ๆ แล้วคือเอาไว้เยอะนะ
ยังแต่งตั้งหลายรอบ
อืม
ร่วงแล้วยังเหลือเยอะใช่ไหม
ยังเหลือเยอะเพราะเราไว้เยอะไง
<chuckles>
ต้น
เนี่ยเดินดูสวยมากค่ะอาจารย์ แล้วก็ทรงสวยมาก
อืม
เป็นทรงนี่คือแบบพูเต็ม
เออ
ๆ ด้วยค่ะ
เอาจริงๆคือมันไม่มีใคร กล้าตั้งแต่แรกอ่ะก็กล้ากล้ากลัวกลัว
อืม อืม
ส่วนข้างๆบอกอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนาะลุงเนาะ
อือ ๆ
อ่า
เอาพี่สุรข้างมาบอกด้วยเหรอครับ
แต่ลุงแต่ลุงหนักแน่น
อืม อืม
ลุงลุงยังหนักแน่นเพราะว่าด้วยด้วยผลงานที่เรา ยังให้ข้อมูลเรื่อยๆยังมีผลงานออกมาเรื่อยๆของบริษัทเองก็ออกมาเรื่อยๆว่ามันยืนยันอย่างนี้จริงๆแกก็เลยกล้าที่จะใช้ต่อเนื่องใช้ต่อเนื่องแบบมั่นใจอ่ะไม่ใช้อย่างอื่นเลยปุ๋ยทางดินก็นิดหน่อยเอง
อา ค่ะ อืม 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 อืม
ครับ
อืม
ยาแมลงก็ลดลงได้เยอะ
อืม
ยารา บางทีก็ไม่ฉีด
อ่าใช่
อือ ๆ
ถ้าใครยังไม่ใช้ก็ต้องลองใช้ดูครับเพราะ เราก็พูดไม่เป็นนะ <laughs> ไม่เก่ง ต้องลองดูด้วยตัวเองเลยครับถึงจะถึงจะรู้ว่าดีหรือไม่ดีต้นไม้เท่านั้นแหละที่ยืนยันได้
เออ
ว่าดีหรือไม่ดี
อืม
แต่ว่าเรานี่มั่นใจแล้ว
อ่า
มั่นใจแล้ว
เอาไว้เต็มที่เลยโดย
ไม่ใช่ ก็ไม่ต้องเชื่อเราก็ได้ค่ะแต่ว่าท่านก็ต้องลองใช้ดู เราผลิต คู่หูขึ้นมาเนี่ยค่ะเราผลิตขึ้นมาเพื่อช่วยเกษตรกรลดต้นทุนจริงๆค่ะเพราะว่าปัจจัยหลักแล้วก็คือต้นทุนถ้าวันนี้เราสามารถลดต้นทุนได้ ไม่ว่าจะเกิดภาวะอะไรก็ตามยังไงเราก็ยังได้อยู่ดี Worldplant จะช่วยเติมเต็มให้กับต้นไม้ของท่านค่ะ
อืม
ที่ปรึกษาเกษตรกรครับ บอกพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศหน่อยเถอะครับ
ครับก็ผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ไม่น่าเชื่อ แต่อย่างที่บอกครับ ไม่มีอะไรที่การันตีได้โดยเฉพาะผมก็การันตีไม่ได้ ต้นไม้ของคุณเท่านั้นครับ ที่จะการันตีได้ คุณไปเห็นสวนคนอื่นก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีครับ ต้องลองใช้เองครับ แล้วก็ วิเคราะห์พิจารณาว่า มันเกิดได้เพราะอะไรครับ เพราะต้นไม้ ได้อะไรเขาแสดงอาการอย่างนั้น เขาไม่โกหกครับ
ท่านที่เคารพครับเมื่อเรามีปัจจัยสำคัญอย่างนี้แล้วเนี่ยคู่หูมหัศจรรย์ Worldplant Worldplant คาร์ซานแล้วเนี่ยความสม่ำเสมอเท่านั้นความประณีตความละเอียดอ่อน ท่านให้อย่างต่อเนื่อง และเมื่อความต่อเนื่องนั้นทำให้เขาแข็งแรงตลอดเวลาโรคภัยไข้เจ็บเขาไม่มี และท่านจะได้ผลผลิตที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยทรงคุณภาพและที่สำคัญผลผลิตของท่านจะเป็นที่ต้องการของตลาดและโอกาสนั้นความร่ำรวยมาสู่ท่านแน่นอนอันนี้ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรได้จำตรงนี้ไว้นะครับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศครับโดยเฉพาะผู้ปลูกทุเรียน และนี่คือผลของการมาพิสูจน์ด้วยตนเองผลของการใช้โลกโซเชียลและก็มีความกล้าที่จะนำโลกโซเชียลที่ตัวเองรู้นั้นและสอบถามจนแน่ใจ แล้วเขาใช้แล้วครับเกิดประโยชน์อย่างจริงจังวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนนะครับและก็หญิงเกษตรพร้อมด้วยที่ปรึกษาเกษตรกรนะครับและพี่ลอยเจ้าของสวนแห่งนี้ก็ต้องขออนุญาตลาท่านไปก่อนโอกาสหน้าผมจะไปตรวจสอบไปดูแลและไปพัฒนา การเกษตรร่วมกันกับคู่หูมหัศจรรย์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
เวิล์แพลนท์ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
ใช่ ใช่ ช่วย
เย้